วมาแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสวีดัต เอายังไงดี สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมสัญญาณเสียงมีไหม สวัสดีท่านผู้ชมคอมเมนต์หน่อยเสียงเสียงมีไหมเสียงเสียงมากดหนึ่งให้หน่อยเสียงมากดหนึ่งให้หน่อยครับ กินไปคุยไปนะครับวันนี้เอ้าสวัสดีสิบเอ็ดคนทาง Facebook มาเร็วมาก สวัสดีนะครับวันนี้หัวข้อกินไปคุยไปนะครับ สัญญาณเสียงมาไหมครับเสียง เสียงเข้าเปล่า ท่านผู้ชมอ้าวกดหนึ่งมาแล้วคุณ เค เอ เอ็น จี คุณเก่งนะสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณหนุ่มเพชรนะสวัสดีทาง YouTube Facebook ด้วยนะครับ สวัสดียี่สิบสี่ท่านทาง Facebook สวัสดีสี่ท่านทาง YouTube นะครับ วันนี้หิวข้าวมากเลยนั่งอัพนั่งอัพโหลดคลิปทั้งวันเลย ข้ามวันข้ามคืนมาสองวันเลยยังไม่หมดเลยคลิปเยอะมาก แล้วก็ หลังจากกำลังจะไปหากินข้าวจ้ะ ก็เลยเดินมามากินเนี่ยร้านหมูกระทะโอ้โหสุดยอดร้านหมูร้านนี้อร่อยมากเดี๋ยวจะบอกพิกัดให้นะครับ แล้วก็เลยแบบว่าเราไม่ได้ไลฟ์สดคุยกับท่านผู้ชมนานแล้ว เราก็เลยว่า เอ๊ะช่วงระหว่างกินไปเนี่ย คุยไปกินไปดีกว่าเพราะว่าถ้าผมกลับไปห้องนะ ไปอัพโหลดก็ไม่ได้ไลฟ์อยู่ดี เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน รีวิวให้ฟังแล้วกันนะ งานเปิดวงเป็นยังไงนะเดี๋ยวมารีวิวดีกว่า แล้วก็พูดถึงงานวันพรุ่งนี้ สวัสดีคุณ โอ้ยอ่านไม่เอาอ่านสายตาอ่านไม่เห็น อาทิพงศ์อ่าอ่านไม่ถูกต้องขออภัยขออภัยด้วยนะครับคุณเก่งสวัสดี สวัสดีคุณสุนทร สุนทรนะชื่อสุนทรนะครับ สวัสดี Facebook ห้าสิบห้าท่านสวัสดี YouTube ยี่สิบห้าท่านนะครับ พอวันนี้ เฮียหมูเลยนะเสี่ยหมูอ่ะ กำลัง นั่งอัพโหลดคลิปเร่งให้มันหมดคืนนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีคลิปมาอีกก็คือคลิป คมชัดลึกลูกลูกทุ่งอวอร์ดอ่ะโอ้โห มาเยอะแน่ๆเลยนะฮะคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด แล้วก็ได้ข่าวว่า คนจะไปเยอะมาก